สวัสดีครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็พ้อกันตอนเที่ยงครับพี่น้อง ทีมงานสายล่าลมพลคนยิงปลา ที่รักการยิงปลาทุกผู้ทุกคนพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกหมายคือเก่าครับ ออกมาผู้เดียวแต่ว่ามาสวยๆ เนี่ย หมายนี่เป็นหมายใหม่พี่น้อง หมายหยังบุ ต้นไม้ ต้นแจ ต้นกันฮุ่งเนิงลงไปหน่อยเดียว จูน้ำหน่อยหนึ่งพี่น้อง แต่บ่รู้ว่าสิมีปลาบ่เด้อ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งนำกันครับ สิมีโตบ่ มาผู้เดียว ทางใต้มันมีไม้มีหยังบ่ บ่รู้กันนะเด้อพี่น้อง ติดตามเบิ่งครับ สิมีโตบ่ นี่เป็นปลาดูหรือมั้งจังซี่ ลมก็แฮงแน่เด้อ พี่น้อง ต้นไม้ต้นป่ายูคาครับเนี่ย เป็นฝั่งสแคบพอดี เดี๋ยวติดตามเบิ่งพี่น้อง สิมีโตบ่ มากับผาอีกินเฮาเนี่ยครับ ปลาดูพี่น้อง ปลาดู โอ้ย ไปใส่ละ บ่ขึ้นเลย ว้าย จังหวะ โชว์ตัวให้เห็นแล้วบ่ขึ้น ตัวบักใหญ่คัก บ่ได้ดิ้นเลยครับ ปีนปานนั้นลงไปพี่น้องเลย ตัวนี้ บักเขือเลยพี่น้องเอ้ย ลงไปเอาจังไดล่ะบัด เดี๋ยว บอกเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอลอดไปต้องนี้ก่อนครับ น่าจะลงได้อยู่ครับนี่ เขาบ่ดิ้นไหม ไต่ไม้นี่ล่ะ ถึงจุดสำคัญแล้ว ไว้ มันแม่นบ่ล่ะบัด เป็นจังไดเนาะ งาไม้นี่เนาะพี่น้องเอ้ย ไต่ได้บ่ บ่ต้องซ้ำดอกเนาะ คิดว่าถืกหม่องสำคัญอยู่นี่ บักเขือเลยพี่น้องเอ้ย อย่าพาคนลงเด้อ ไอ้งาไม้เอ้ย แม่นบ่ล่ะ สุดเด้นี่พี่น้องเอ้ย อย่าพาคนลงเด้อ อู้ย หาหม่องจับมัน บ่ถึงบาดพี่น้องเอ้ย บ่ถึง โอ้ย ทุลักทุเลเนี่ย อยากจับเอาปลายลูกดอก โอ้ย ยกบ่ขึ้นครับ เดี๋ยวนะ โอ้ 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 คนขึ้นบ่ได้บ่ ขึ้นบ่ได้ โอ้ย เมื่อยเด้อเนี่ย มือสั่นอีกพี่น้องเอ้ย ฮะ โอ้สั่น โอ้ ใกล้แล้วใกล้หอดฟังแล้วพี่น้อง เฮ้ย เอ้ย เอาอีกแล้ว บักเกยอีกแล้วพี่น้อง ว้า บ่ได้ดิ้นซะแล้ว ยิงแล้วบ่ดิ้นเลยพี่น้อง ถืกหม่องสำคัญครับนี่ โอ้ เดี๋ยว ขึ้นเทิงครับพี่น้อง เออ จักโลบ่บาด โอ้ ตัวใหญ่คักพี่น้องเอ้ย โอ้ เขยอีกแล้ว เขยอีกแล้วพี่น้อง เหยียบฮอดน้ำ น้ำคาขาบาดพี่น้องเอ้ย ใส่นี่ไหมพี่น้องเอ้ย บ่ดิ้นครับ ฮะ ปลด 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 ออกแล้วอีกต่างหาก โอ้ ปลดยากเติบเลยพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดแป๊บหนึ่งพี่น้อง ปลดแล้วพี่น้อง ถืกหม่องนี้มันบ่ได้ดิ้นดอก ใส่เขานี่ครับ ปลาหันหัวลายนี่แหละ ลอยลูลูลูกำลังสิเข้าพุ่มพี่น้อง ตอนเขาออกจากพุ่มไม้นะบ่เห็น งอบ่ลูกดอก บ่งอนะ มันสักจึกไปสิ ขดหน่อยหนึ่ง ลูก 35 เซนครับนี่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวสิสั่งให้เบิ่งดอก แต่ว่าเข้าหมายต่อก่อน หมายบ่แตกดอก เพราะว่ายิงอยู่มอๆ นี่ ไป เดี๋ยวสิเอา นอนอึ้งลึงไว้นี่แหละ ไปดีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิสั่งให้เบิ่งพี่น้อง ใส่หก ใส่เจ็ดแท้ๆ เลย หกแท้ๆ แล้วพี่น้องเอ้ย หกขึ้นถือว่าเจ็ดนี่แหละ สั่งใส่น้องปาน กอใส่ มันตายอยู่ อ๋อ ยกบ่ขึ้นพี่น้อง เก็ด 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 มือสั่น มือสั่น เก็ดครับ เห็นบ่น้องกล้อง 7 ขีดหนึ่ง 7 กิโล 1 ขีด โอ้โหโห 7 กิโลขีดหนึ่ง เลยวะพี่น้องเอ้ย ฮะ ว่าสินั่งอีก คือจะบ่นั่งดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิเอาปลาไปให้แม่น้อยเฮ็ดส้มดีกว่า ตัดเคี่ยงแล้วครับ สิห้อยเข้าบ้านแล้ว ตัวเดียวก็คุ้มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เอาไว้มื้อรุ่นครับ มันเป็นไม้ใหม่ซะแล้ว ปลาเห็นสองตัวอยู่เด้ ตัวปลาสองตัวพุ่น แต่ตัวหนึ่งบ่ใหญ่ปานนี้ดอก สิได้แต้มเดียวนี่ล่ะ แต้มเดียวก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โห กึบกึบ ห้อยห้อยห้อย หม่องปากมันนี่ อย่าไปจกเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาเด้นี่ แงะออกครับ คันสิห้อย ห้อย ไม้ก็อ่อน มีดดีกว่า กึบอยู่นี่ แงะเขี่ยไปบัด บ่มีแนวใส่เนาะ ถุงปุ๋ยบ่ได้มาแล้ว รถก็อยู่ไกลเติบ หิ้วลากดินอีกแล้วเนาะมื้อนี้ ไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกันใหม่ ขออนุญาตเข้าบ้านปลาเฮ็ดส้มครับ ไป พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ หนักเติบอยู่ รถก็อยู่ไกลพี่น้อง มันย่างเข้ามาใน ไปครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง